สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเอาละครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการโหนกระแสนะครับกระแสวันนี้แน่นอนครับเรื่องราวที่เรียกว่ามวยถูกคู่นะฮะหลายคนจับตามองเรื่องนี้นะฮะระหว่างดรปนัดดาวงผู้ดีกับสสปรินานะครับเพราะว่ามีปัญหาขึ้นมาจริงๆไม่น่าจะเป็นปัญหาเกิดขึ้นด้วยซ้ำไปอยู่ดีๆสสลงข้อความขึ้นมาแล้วก็ลงรูปของคุณบุ๋มปนัดดาหลังจากนั้นประเด็นมันเกิดขึ้นเลยครับเพราะว่าคุณบุ๋มเองก็ออกมาตอบกลับเหมือนกันนะครับว่าเอ๊ะเรื่องทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นเนี่ยที่มาที่ไปมันเป็นยังไงหนึ่ง สอง สาม สี่รวมถึงมีคนไปขนานนามว่าศึกครั้งนี้คือสงครามนางงามคุณบุ๋มบอกไม่ใช่ เพราะอะไรเดี๋ยววันนี้พูดคุยกับทางดรบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
แม่บุ๋มหรือดรบุ๋มหรือคุณบุ๋มของผม
<laughs>
ฟาดแรงมากงานนี้
ฟาดอะไรยังไม่ได้ฟาดอะไรเลย
นี่ขนาดยังไม่ได้ฟาดนะ
อันนี้ยังไม่แรงนะ เพราะว่าถ้าแรงเนี่ยจะบุ๋มจะแรงกับอย่างเช่นผู้ร้ายข่มขืน
อืม อืม
คนที่ทำร้ายเด็กคนชราหรืออะไร อันนั้นน่ะคือฟาดแรงค่ะ
ครับผมแต่นี่คือยังเบาๆอยู่
อันนี้แค่เหมือนอธิบาย
หรือยัง อธิบายเฉยๆ
อธิบายแล้วก็จริงๆแล้วเหมือนกับแค่มีแฮชแท็กต่อตบท้าย จบๆเบาๆแค่นั้นเองแต่ถ้าเกิดในตัวเนื้อความไม่ได้แรงอะไรเลย
อืม ที่มาที่ไปมันคืออะไรก่อนเลยครับบางคนอาจจะไม่เข้าใจเอ๊ะว่าทำไมสสปรินาถึงได้มีการมาลงแบบนี้
ค่ะ
คือเรื่องของเรื่องคือเท่าที่ทราบมาทุกคนในประเทศทราบอยู่แล้วคุณบุ๋มพยายามเรียกร้อง
ค่ะ ค่ะ
เรื่องราวของการที่มีเหตุคุกคามทางเพศ
อืมอืมอืม
ของการข่มขืนถูกไหมฮะว่าเออเรื่องนี้ขอให้มีมาตรการเข้มข้นจริงๆเกิดขึ้นสักทีเพราะว่าโทษประหารบางทีมันก็
ค่ะ ก็ไม่เห็นประหารสักที
เหมือนผีเคยได้ยินแต่ไม่เคยเห็นตัวตนว่ามันเป็นยังไงเหมือนกับโทษประหารมีโทษประหารแต่ไม่เคยเห็นว่ามีการประหารเรื่องของ
อืม ค่ะ ก็ก็ยกตัวอย่างอย่างคดีของเกมวันชัยอะค่ะที่มีการฆ่าน้องแก้มเนาะบนรถไฟจำได้ใช่ไหมคะ
อืม ครับ
ก็โทษก็ถึงประหาร แต่ทุกวันนี้ก็ยังเดินอยู่ในคุก
อืม
เขายังไม่ได้โดนประหารจริงจังแต่เพียงแต่ว่าถามว่าเขายังอยู่ในคุกไหมก็ดีแล้วที่เขายังอยู่ในคุก
ครับ
เราเองก็ไม่ได้อยากจะฆ่าใคร
อืม ครับ
แต่เพียงแต่ว่าเมื่อมีโทษประหารแต่ไม่ได้ประหารไงคะ หรือว่าถ้าเกิดโทษทางเอ่อทางข่มขืนที่ผ่านผ่านมาเนี่ย
ครับ
มันก็ยังอยู่ที่ สี่ถึงยี่สิบ ปี
อืม
ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงจำนวนโทษจำนวนโทษจำคุกขนาดนั้นเลย
เข้าใจแต่ทีนี้ประเด็นของคุณบุ๋มเนี่ยขอโทษนะฮะคือก็พูดมานานมากแล้วหลายปี
ค่ะ ตั้งแต่ปีตั้งแต่ปี ห้าเจ็ด ค่ะ ที่บุ๋มสู้เรื่องนี้มาเปลี่ยนแปลงกฎหมายมาสองรอบที่เรายื่นรายชื่อกันนะคะ
อ่า
ตั้งแต่ปี ห้าเจ็ด และปี ห้าแปด ทั้งหมดสองรอบก็ผ่านพ้นแล้วก็สำเร็จค่อยๆทีละก้าวทีละก้าวก็บุ๋มก็ยังอยู่ในจุดนี้อยู่ แล้วก็ดูแลเคสข่มขืนต่างๆเนาะจนถึงทุกวันนี้ก็ยังทำอยู่ค่ะ
อืม แต่อยู่ๆจากปีห้าเจ็ด
ค่ะ
ถูกไหมฮะมาจนถึงปีนี้หกสาม
ค่ะ
นะครับในเดือนนี้
ค่ะ
มันมีเรื่องราวของสสปารีนา
ค่ะ
ผุด Facebook ของตัวเองขึ้นมา
ค่ะ
อ่ะไปดูนะฮะคือเขียนว่ามั่ว
อ่าอ่า
นะ
อ่าอ่า
บอกว่ามั่วเลยแล้วก็เหมือนกับว่าทางคุณบุ๋มเองเนี่ย
ค่ะ
เหมือนไปเรียกร้องโทษอาญาอะไร
อืม
ในเมื่อจริงๆแล้วเนี่ยนี่นะฮะข่มขืนเนี่ยเจอประหาร
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยนะครับ
ฮะ
เพิ่มโทษถึงประหารชีวิตเห็นไหมข่มขืนคืออาญามาตั้งนานแล้ว เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
คือนี่จากเดลินิวจากข่าวสดที่ลงนะครับ
ค่ะ
ไม่ได้อ่านแต่พาดหัวนี่อะไรอะข่มขืนมีโทษสูงถึงประหารชีวิตแล้วเป็นคดีอาญาบุ๋มมั่ว
เขามั่วกว่าค่ะ
อุ้ย
เพราะว่าอะไรคะเพราะว่า ข่มขืนคุก สี่ถึงยี่สิบ ปีค่ะจำคุก แปดหมื่น ถึง สี่แสน เอ่อโทษปรับ แปดหมื่น ถึง สี่แสน บาทค่ะถ้าข่มขืนแล้วฆ่าถึงจะเป็น ประหารค่ะโทษสูงสุดนะอยู่ที่ประหารชีวิตค่ะสำหรับข่มขืนแล้วฆ่าแต่การฆ่าคนไม่ว่าจะลักทรัพย์แล้วฆ่าหรือจะข่มขืนแล้วฆ่าหรือจะไปทำอะไรแล้วฆ่าเขาถ้าคุณไปฆ่าใครสักคนหนึ่งโทษสูงสุดมันอยู่ที่ประหาร
อืม อืม
มันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดแค่ข่มขืนโทษยังไม่ได้ถึงประหารนะคุณเอ๋
เออ
อืม
นี่อันนี้คือคุณก็ชัดเจนแบบนี้เลยอันนี้ตามข้อกฎหมายเลย
ก็อยู่โอ้โหก็อยู่มาตั้งแต่ห้าเจ็ดก็สู้กับมันมาทำไมจะไม่รู้แล้ว
อ่า นี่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 บุ๋มไม่ใช่กรรมาธิการเป็นเพียงที่ปรึกษาและเป็นดาราเก่าพูดอะไรระวังด้วยฝากประชาชนใช้วิจารณญาณในการเสพข้อมูลบุ๋มแฮชแท็กมั่ว
ดาราเก่า
<laughs> ทำไมเจ็บปวดหรือว่าไง
ไม่อ่ะเขาคงไม่ได้ตามดูงาน
<laughs> ก็นั่นไงผมก็เห็นว่าคุณก็ยังมีผลงานอยู่เยอะแยะมากมาย
เต็มท้ายรถเมล์ไปหมดนะ
<laughs> ก็นั่นไง นะฮะคือทีนี้เนี่ยประเด็นที่มันเหมือนกับว่าจะก่อวอร์ดให้เป็นประเด็นหนักขึ้นมาอีกเรื่องหนึ่งในความรู้สึก
<laughs> ค่ะ คือคือเอาเอาอย่างนี้เริ่มแรกเลยนะ
อืม
ที่ผมขอสารภาพแบบในฐานะที่เรารู้จักกันอย่างนี้นะ
อ่าอ่าอ่า
ถึงวินาทีนี้ก็ยังงงอยู่ว่าเกิดอะไรขึ้น
ครับ
เพราะว่า ก็ต่างคนก็ต้องต้องต่างทำหน้าที่ของตัวเองใช่ไหมคะในแต่ละคณะกรรมาธิการต่อให้ผมจะเป็นแค่ที่ปรึกษาในคณะกรรมาธิการหรือตำแหน่งอะไรก็ตามหรือในตำแหน่งอีกตำแหน่งหนึ่งในคณะอนุกรรมาธิการบุ๋มเป็นรองประธานนะ
อืม
แต่บุ๋มก็ไม่เคยเอาต้องเอามานั่งบอกชาวบ้านเพราะว่า ประชาชนไม่ได้ผลประโยชน์อะไรกับตรงนี้เลย
อ่า
ประชาชนจะได้ผลประโยชน์อะไรกับตรงนี้คือเมื่อมีผลงานออกมาต่างหากไม่ใช่ตำแหน่ง
ครับ ฮะ
ดังนั้นการที่ผมจะไปเป็นตำแหน่งอะไรก็ตามเนี่ยแต่ขอให้บุ๋มได้ไปทำงานตรงนั้นผมว่าตรงนั้นน่ะคือสิ่งที่สำคัญกว่า
อืม
ดังนั้นผมก็เลยไม่เคยมานั่งแบบโพสต์หรืออะไรได้แต่โพสต์แค่ว่าณตอนนี้คณะกรรมาธิการเนี่ยเราทำงานอะไรบ้างแล้วนะคะและควรจะเป็นผลงานทั้งคณะกรรมาธิการเพราะทุกคนทำงานกันหนักมาก
ครับ อืม อ่าโอเคเข้าใจแต่ทีเนี้ยประเด็นที่มันผุดขึ้นมาแล้วทำให้แบบว่ารู้สึกว่าเฮ้ย
อืม
อันเนี้ยมันไม่ควรจะมีหลุดออกมาเลยก็คือที่ไปบอกว่าคุณบุ๋มขอโทษนะฮะ
ค่ะ
มากสามี
ค่ะบุ๋มว่าจริงเรื่องอย่างนี้เนี่ยนะ เปิด Google ก็เจอ
อืม
คนทั้งประเทศรู้ไหมคะว่าผมแต่งงานกี่รอบ
กี่รอบเนี่ยบอกตรงผมถามสองรอบป่ะ
ใช่
เออผมก็
คุณก็จำได้
เออ
คุณก็จำได้ คุณก็รู้สามีดิฉันเป็นใครบ้าง
คือแต่ที่อุ้ย สองสอง
อ่ะถูกวะล่ะ
สองคนเนี่ยผมว่าก็ไม่เห็นว่ามันเนี่ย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 เห็นไหมฮะ
อืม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 
เนี่ย
ค่ะ แล้ว
ถึงอย่างไรก็ต้อง
นี่แต่ต้องขอบคุณเขาเลยนะ ที่เขาเอารูปมาขึ้นให้เนี่ย
ครับเนี่ยนะมากสามีแล้วลงรูปคุณ
ขุด ไปเซฟมาซะเยอะเลยอะ
เนี่ยไปเนี่ยลงรูปคุณเต็มไปหมดเลย
อารมณ์เหมือนเอฟซีดิฉันเลยเนี่ยใช่
เนี่ยนะฮะ
ดิฉันก็ลืมรูปไปตั้งนานแล้วจริงๆเขาเขาต้องขอบคุณเขานะ แต่ยังไงก็ตามเนี่ยรูปชุดว่ายน้ำยังไงคุณก็ยังต้องเห็นกันต่อไป เพราะผมเป็นนักดำน้ำดิฉันต้องไปดำน้ำค่ะคุณ
นี่ไง
และดิฉันจะไม่ยอมทิ้งความรักของดิฉันเองกับการดำน้ำไปเพื่อเอ่อความ อะไรของใครบางคน
ครับ
ดังนั้นดิฉันก็ยังจะไปว่ายน้ำของดิฉันเหมือนเดิม
คุณบุ๋มรู้สึกว่านี่เป็นการแซะคุณไหมที่บอกว่าเออมากสามีหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออ มันคือการบูลลี่
อืม
มันคือการบูลลี่
อืม
ซึ่งมันไม่ควรที่จะเกิดขึ้นแบบนั้น สิ่งที่ผมเสียใจนะ ก็คือว่าเวลาที่เราต่อสู้เรื่องของผู้หญิงอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่ง
ครับ
ผู้หญิงควรจะช่วยสนับสนุน ด้วยตัวของพวกเราเอง และอีกอย่างหนึ่งตรรกะที่ถูกต้องนะคะไม่ใช่ตรรกะแบบป่วยๆ
อืม
ที่เราจะนั่งนั่งมานั่งบอกว่า ใครสักคนหนึ่งโดนข่มขืนเพราะแต่งตัวอย่างนั้นน่ะสิ เพราะเธอไปอย่างทำตัวอย่างนั้นน่ะสิ
อืม
จริง ๆ แล้วต่อให้แต่งตัวอย่างไรก็ตาม ไม่มีใครมีสิทธิ์ข่มขืนคนอื่นค่ะ
อืม
มันควรจะเป็นอย่างนั้น
เข้าใจ
และสิทธิเสรีภาพของแต่ละคน บุ๋มรักการดำน้ำบุ๋มก็มีสิทธิ์ที่จะไปดำน้ำของบุ๋ม
ครับ
บุ๋มก็ใส่แล้วบุ๋มก็ไม่ได้ใส่ชุดว่ายน้ำไปเดินตลาดหรือทำอะไร บุ๋มก็อยู่ในทะเลของบุ๋มอย่างที่ทุกคนเห็น แต่เพียงแต่ว่านั่นคือนั่นคือชีวิตส่วนตัว
อืม
แต่เวลาทำงานบุ๋มก็เต็มที่
ฮะ
ดังนั้นบุ๋มก็เลยงงว่าทำไมเขาถึงต้องเอารูปชุดว่ายน้ำเอามาเปรียบเปรยพร้อมกับเขียนว่ามากสามี
อืม
ทั้งๆที่มันไม่เกี่ยวกับการทำงานหรือ หรืออะไรเลยแล้ว
เข้าใจ
บุ๋มถามหน่อยว่าประชาชนได้อะไรจากสิ่งที่เขาโพสต์ บุ๋มไม่เห็นคุณค่าในสิ่งที่เขาโพสต์เลยอ่ะเพราะว่า
อืม
Google ก็เจอแล้วค่ะว่ารูปปนัดดาขนาดไหน
ครับ
เปิดไปก็เจอค่ะว่าแฟนบุ๋มกี่คน
อืม
ก็ไม่ต้องโพสต์ก็ได้ แต่เมื่อคืนโอ้โหกระหน่ำหลายโพสต์มากเลยเนาะ
กระหน่ำนะ
อ่ากระหน่ำหลายโพสต์มากแล้วก็เป็นคลิปเก่าๆดิฉันอารมณ์เหมือน เอฟ ซี ดิฉันเลยขอบคุณมาก
<laughs> แต่ที่แน่ๆสิ่งที่คุณขอโทษนะ
ค่ะ
ชาวเน็ตหรือว่าใน Twitter หรือในโลกโซเชียลเขาบอกว่าแม่ฟาดกลับโดยการที่มีการโพสต์แล้วมันขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของ Twitter เลยนะฮะ
อย่างนั้นเลยเหรอ
นั่นก็คือแฮชแท็กของคุณที่บอกว่าถ้าไม่ฉลาดให้อยู่เงียบๆนี่
<laughs>
ถ้าไม่ฉลาดให้อยู่เงียบๆนี่อันดับหนึ่งนะ
ค่ะ มันอาจจะไม่มีเรื่องอื่นที่มันกระแสตอนนี้มั้งคะ ถ้ามีข่าวดาราข่าวอะไรอาจจะไม่ขึ้นระดับหนึ่งก็ได้ แต่เพียงแต่ว่าแต่เมื่อวานก็ฟาดกันคือคือจริง ๆ แล้วบุ๋มก็เป็นสไตล์อย่างเงี้ย จะชอบแบบว่าอธิบาย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ของบุ๋มมา แล้วค่อยแฮชแท็กตบท้าย
ครับ
อืมแฮชแท็กตบท้ายเพื่อเพื่อให้เขาคิดได้อะฉุกคิดน่ะสักนิดนึง แต่ไม่ชอบด่าคนนะ
อืม
แต่ชอบแบบอย่างเงี้ยให้มัน ทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยสักดอกหนึ่งแค่นั้นเอง
อ่าคือกรุณาเข้าใจด้วยเออว่ามันอย่างนี้
อ่ะกรุณาเข้าใจด้วยว่ามันอย่างนี้แต่แต่ก็คงไม่เข้าใจ เพราะเห็นยาวอยู่
แต่ทีนี้ประเด็นหลังจากนั้นเนี่ยแน่นอนว่ามีการพูดถึงนะครับเพราะว่ามีการเปรียบมวยกัน
ค่ะ
พอหลังจากโอ้โหบุ๋มประนัดดานะฮะกับทางเอ๋ปารีนาสองฝั่งและเนี่ยคือเรียกว่ามวยถูกคู่
สนุกสนานกันมาก ค่ะ
แล้วเขาก็ไปขนานนามว่านี่คือสงครามนางงามแต่คุณไม่เห็นด้วยกับคำนี้
ค่ะ ไม่เห็นด้วยอ่ะถ้าถ้าอย่างถ้าอย่างแบบเออบุ๋มทะเลาะกับ
ทำไม
สมมุตินะคะสมมุติพี่ลูกเกดอย่างเงี้ย
อืม
นี่คือนางงามต่อนางงามนะ
ครับ
อ่าพี่ลูกเกดเอาทำไมนึกถึงพี่ลูกเกดเพราะนี่สายแบบสายสตรองเหมือนกันหน่อยอะไรเงี้ยตัวแม่เหมือนกันหน่อยอย่างเงี้ยใช่ไหมเออ
อ่า
แต่เอ๋คือผู้เข้าประกวดอ่ะ
ฮะ ไม่ได้เป็นนางงาม
ก็จะเรียกเขานางงามก็ได้มั้งแต่
คุณกำลังจะบอกสังเกตถ้วยที่คุณถือ กับอีกฝั่งหนึ่งไม่มีถ้วยอย่างเงี้ยเหรอ
ก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกค่ะสงสารเขา
เหรอฮะคุณมีมงกุฎแต่อีกฝั่งหนึ่งไม่มีมงกุฎเงี้ยเหรอ
อันนี้คือบุ๋มไม่รู้ว่าใครเอารูปมา
เหรอโอเคไม่แต่
แล้วเราเราไม่ได้ประกวดปีเดียวกัน
แต่ที่แน่ๆหลังจากนั้นคุณลงคลิป รูปของถ้วยรางวัล
อันนี้อ๋ออันนี้อธิบายก่อนว่าอันนี้
พร้อมกับเพลง โชมเอ่ยโชมงาม
เปล่าอันเนี้ยคือคลิปที่อันนี้คือมือแฟนคลับค่ะ
ครับ
แฟนคลับไปเยี่ยมที่บ้านแล้วเขาก็บอกอยากให้เห็นถ้วยถ้วยรางวัลอันเนี้ยคือแฟนคลับแล้วก็เป็นเพจของแฟนคลับไม่ใช่บุ๋มนะคะ บุ๋มไม่ได้เป็นคนลง
อืม ไม่ใช่เป็นคุณบุ๋มนะฮะ
ไม่ใช่ค่ะบุ๋มไม่ได้เป็นคนลงเพียงแต่ว่าแฟนคลับอยากจะให้เห็นว่าเฮ้ย คุณแม่ตำแหน่งอะไรถ้วยรางวัลของปีบุ๋มเป็นแบบนี้ที่บุ๋มถืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยเอามาคลิปมาลงอยากจะบอกว่าเพจดรปนัดดาวงศ์ผู้ดีเป็นของแฟนคลับที่เขาเขียนชัดเจนค่ะว่าเป็นแอดมินของแฟนคลับในการทำ
อืม อ่าเพราะฉะนั้นแน่นอนคุณบุ๋มไม่ได้ลงเองแต่ว่าเป็นแอดมินเป็นแฟนคลับของคุณบุ๋มที่ลงแต่ว่า
ค่ะ ใช่ ใช่ที่เขารู้สึกว่าอยากจะให้แบบรู้ว่าเออเพราะว่ามันยี่สิบปีมาแล้วที่บุ๋มเป็นนางงามอะไรอย่างเงี้ย
ว่า หรือว่าเขาอาจจะต้องการให้หลายบางคนบางคนเห็นหรือเปล่าว่าอ๋อคุณบุ๋มเนี่ยมีถ้วยรางวัลนะแต่บางคนไม่มี
บุ๋มว่าเขาทราบอยู่แล้วแหละบุ๋มว่าเขาทราบอยู่แล้วแหละเพราะเขาประกวดปีปีถัดมา
เพราะฉะนั้นอย่าใช้คำว่าสงครามนางงาม
เพราะบนเวทีวันนั้นบุ๋มก็ยืนมาเป็นบุ๋มต้องมามอบมงกุฎไง
อ่าเจอไหมคุณไม่เจอเขาเพราะเขาไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้ว
ใช่รอบนั้นเขาไม่ได้อยู่แล้ว
<laughs> คุณ เอาโอเคเดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้านะฮะเรื่องที่หลายคนตกใจมากเมื่อวานนี้คุณได้มีการออกมาพูด
ค่ะ
บอกว่าคุณอาจจะลงสมัครสสเพื่อให้เห็นว่าสสน้ำดีเนี่ยมันเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะครับ อ่ะกลับมาสู่รายการโหนกระแสนะครับยังคุยกับแม่บุ๋มนะฮะ <laughs> ฟาดแรงอยู่ นะครับคุณบุ๋ม
ค่ะ
หลังจากที่เป็นประเด็นข่าวขึ้นมานะครับหลังจากนั้นคุณก็ได้มีการโพสต์ข้อความมาบอกว่านี่เป็นครั้งสุดท้ายที่คุณจะพูดถึงแล้ว
ค่ะ
ถูกไหมฮะคุณก็บรรยายต่างๆนานาในนั้น
เพราะว่าจริงๆแล้วถ้าถามว่าโพสต์จริงๆบุ๋มมีแค่สองอันเท่านั้นนะ
อืม
อันแรกก็คืออธิบายเขากลับใช่ไหมคะที่มีแฮชแท็กปิดท้ายใช่ไหมคะแล้วก็อันเนี้ยเนี่ยคืออันแรก
ครับ อันนี้คืออันแรกนะฮะ
ใช่ค่ะอันนี้คืออันแรกเพราะว่างงมากเลยเข้ามาปุ๊บเอ้าทำไมเขาเขียนถึงเราเอารูปเราไปใช้อย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลยพยายามอธิบายนะคะว่าการทำงานของคณะกรรมาธิการเนี่ยเป็นยังไง
อ่า อืม
นะคะส่วนตัวของบุ๋มเองต้องทำงานยังไงนะคะแล้วก็เนี่ยเนี่ยเนี่ยก็คือรูปนี้อันนี้คือรูปตอนเรียนหนังสือแต่เพียงแต่ว่าก็มีแฮชแท็กปิดท้ายตามสไตล์ปนัดดานิดนึง
ครับ อืม
อ่าแต่ทีนี้เนี่ยเขาก็ไม่จบ
ก็ยังมีต่อเนื่องมา
โอ้เยอะเลยใช่ไหมคะแล้วก็หมีเหม็นทุกคน
ครับ
<laughs> มีคำว่าหมีด้วยอะไรเนี่ยเราก็เลยแบบหุ้ยเริ่มเริ่มทะลึ่งเริ่มลงแรงเริ่มเริ่มเบื้องล่างมากเริ่มอะไรมากแล้วก็เริ่มไปกันใหญ่อะหมูใช้คำว่าเริ่มไปกันใหญ่ก็เลยลงอีกอีกคอมเมนต์หนึ่งเอ่อไม่ใช่คอมเมนต์สิเป็นอีกโพสต์หนึ่งอะนะคะว่าอันเนี้ยจะขอคุยเป็นครั้งสุดท้าย
อา อืม ครับ นี่
นะคะอ่าใช่นะคะเพราะว่าคิดว่าเขียนไปก็คงคงไม่เข้าใจแล้วแหละเงี้ยนะคะ
ครับ
แล้วก็เสียเสียเวลามากเพราะว่าในวันเมื่อวานเนี่ยบุ๋มเองก็ต้องลงไปช่วยเคสข่มขืน
อืม
ที่ต่างจังหวัดแล้วก็ต้องรีบตีรถกลับมานั่งทำรายการของตัวเองอีกนะคะแล้วก็ไหนจะต้องเตรียมของเพราะว่าบุ๋มมีอย่างเช่นพรุ่งนี้เช้าบุ๋มก็มีแจกของประชาชนอีกนะคะคือคืองานบุ๋มอะตั้งแต่มีโควิดมานะพี่หนุ่มงานบุ๋มแน่นมากแล้วบุ๋มลงพื้นที่ตลอดแล้วบุ๋มก็ไหนจะเคสตั้งแต่เราช่วยองค์กรทำดีเราช่วยทั้งหมดหกเกือบหกร้อยแห่งอะโรงพยาบาลทั่วประเทศไหนจะเพิ่งไปยะลามาหนูเหนื่อยมาก
อืม ครับ อืม อือฮึ
เหนื่อยมากยอมรับว่าเหนื่อยมากแล้วไหนจะประชุมสภาที่รายได้จากเงินในวงการบันเทิงมันหายอ่ะใช่ไหมสองวันเต็มๆที่ผมหายไปอ่ะแต่ผมถือว่าโอเคมันคุ้มถ้ามันได้ผลงานกับประชาชนมันได้อะไรกับดีๆต่อประชาชนแล้วเราหายไปตรงนั้นสองวันเนี่ยมันคุ้มในสภาเนี่ยแต่เพียงแต่ว่าพอมันเจอวันนี้มาเจอเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยเมื่อวานผมแบบเหนื่อยอ่ะมันรู้สึกเหนื่อยในใจแบบเกิดอะไรขึ้นวะทำไมมันต้องมาเจออย่างนี้นะทำไมแบบต้องมานั่งตอบคำถามในสิ่งที่ฉันไม่ได้ทำนะฉันก็ทำงานของฉันอยู่ดีๆทำไมคุณไม่ทำงานของคุณไปดีๆฉันก็ทำงานคณะกรรมการของเราไปดีๆแล้วต่างคนต่างทำต่างคนต่างมองผลประโยชน์ของประชาชนว่าเขาจะได้อะไรในบั้นปลายทุกวินาทีมันต้องทำงานให้มันคุ้มค่านี่วะแล้วมันพอมานั่งคิดแล้วมันก็เลยโอเคขอโพสต์นี้เป็นโพสต์สุดท้ายไม่พูดไม่ต่อล้อต่อเถียงแล้วจบ
ครับ อา อืม เข้าใจ อืม จบเลยจบด้วยแฮชแท็กที่หลายคนก็ชื่นชม
ขอจบ
หงายมือนะฮะ รอส่วนบุญเดี๋ยวกรวดน้ำไปให้ นี่เป็นแฮชแท็กนะฮะ
อืม ค่ะ
คืออะไรครับ
ก็ไม่รู้ว่าก็เขาสื่อสารแล้วเขาไปไม่รับฟังอ่ะ
อ่า
ก็ต้องอาศัยแบบ
นี่หงายมือรอส่วนบุญเลยค่ะเดี๋ยวกรวดน้ำไปให้
วิธี ค่ะ ใช่ก็ก็ต้องเป็นอย่างนี้ค่ะก็
นี่นะฮะ ก็ต้องเป็นอย่างนี้นะ
เพราะเขาไม่รับฟังอะไรทั้งสิ้น
แต่ที่แน่ๆคุณสองคนเคยเจอกันมาก่อน
เคยเจอก็สัมภาษณ์เขาตั้งหลายหน
คุณเคยนั่งสัมภาษณ์ด้วย
เคยนั่งสัมภาษณ์เขาหลายหนก็ปกติดีมีให้กำลังใจกันตั้งแต่ถามเรื่องที่ดินเขาโดนสอบโดนโดนสอบสวนยังไงมีการวัดรางวัดยังไงก็ถามเขาก็ตอบปกติดีนะ
อืม อือฮึ
แล้วก็ไม่เคยมีเรื่องอะไรกันมาก่อนเลยแต่สิ่งที่ผมสงสัยคือในเมื่ออยู่ในสภาเดียวกัน คุณโทรถามก็ได้ไหมไม่เห็นจะต้องแบบเขียนด่าเออ
ไปโพสต์อย่างนั้น แล้วก็เขียนมั่วเอารูปคุณมาลงบอกคุณมากสามี
ใช่เอารูปชุดว่ายน้ำมาเออเอาแล้วก็เรื่องเอาเรื่องสามีมาเขียนว่าเออมากสามีผมว่ามันไม่เกี่ยวกับสิ่งที่ประชาชนจะได้เลยอ่ะ
ครับผมแต่เรื่องนี้เห็นบอกคุณบุ๋มคุณจะฟ้องแล้วคุณจะเอาเงินที่ได้มาเนี่ยไปซื้ออาหารให้สุนัขกินด้วย
อันเนี้ยอันเนี้ยผมขอบอกตามตรงเลยนะเนื่องจากว่าพอเราลงพื้นที่ทุกๆที่สิ่งหนึ่งเนี่ยที่เราเห็นน่ะคือเราอะเอาของไปให้ประชาชนแต่ น้องหมาเขาไม่มีกินน่ะเพราะว่าช่วงนี้คนคนอดอยากกันอยู่แล้วถูกไหมคะคนก็ไม่ค่อยจะมีกินอยู่กันอยู่แล้ว
อืม ครับ
กลับกลายเป็นว่าเราดันไปคิดตรงนั้นแล้วเราก็คิดเออเออถ้าได้เงินมาเอาไปช่วยน้องหมาด้วยดีกว่า
ครับ
แต่พอมานั่งดูอีกรอบหนึ่งเฮ้ยเราตอบแรงเหมือนกันเนาะ
แรงไปไหมอย่างนี้ใช่ไหม
เออเออเออก็ก็กลัวอยู่เหมือนกันว่าตอบแรงไปไหมแต่ด้วยความตั้งใจจริงก็คิดว่าเออถ้าได้ตังมาไปเลี้ยงน้องหมาจริงๆ
อืม
จริงๆแล้วก็ฟ้องจริงๆค่ะ
ฟ้องจริงๆด้วยเอาแน่แต่เขาบอกเลยบอกฟ้องมาฟ้องกลับเอออย่าคิดว่าเจ๋งนี่ฟ้องมาฟ้องกลับอย่าคิดว่าแจ๋วอยู่คนเดียวเป็นไงล่ะ
ค่ะ ฟ้อง เอ่อคนที่ดูรายการอยู่ช่วยตอบผมหน่อยว่าข้อหาอะไรคะ ข้อหา
เออ
สามีมากมากสามีหรือเปล่า
อืม
ข้อหาอะไร
นี่นะฮะมีอีกนี่นะครับก็คือคือคุณเอกแกก็ลงของแกมาเนี่ยนะฮะเตรียมแจ้งความบุ๋มปนัดดาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาพรบคอมเอาเงินมอบให้นักเรียนยากจนแต่แต่งตัวเรียบร้อย
ค่ะ ค่ะ เนี่ยเขา เขา
วัดด่านทับตะโกคือลักษณะเหมือนคุณแต่งตัวไม่เรียบร้อยนะพูดกันตรงๆผมขออนุญาตสสแล้วกันนะผมผมพูดแทนแล้วกันเหมือนแบบคุณแต่งตัวไม่เรียบร้อยก็เลยต้องเอาไปบริจาคให้กับเด็กนักเรียนยากจนแต่งตัวเรียบร้อย
ค่ะ ค่ะ ก็อนุโมทนาบุญ
<laughs>
ก็อนุโมทนาบุญกับเขาจริงๆถ้าเขาทำจริงๆ
อืม
ค่ะแต่ว่าข้อหาอะไรเหรอ
เออ นะ แต่ว่าทีนั้น
เพราะผมไม่มีเขียนชื่อเขาเลยนะ ไม่มีเลยนะ
เออ
งงอยู่เนี่ย คือ
แหมมวยถูกคู่งี้
คือ
อืม
ข้อหาอะไรอ่ะแล้วเราก็เอาเหอะถ้าเขาอยากฟ้องก็ฟ้องเออก็ห้ามอะไรเขาไม่ได้อยู่แล้วไง
ห้ามไม่ได้นะฮะก็เดี๋ยวเราไปเจอกันแต่คุณฟ้องแน่นอน
ค่ะ
เพราะมีเอารูปคุณไปลงไป
ใช่มันมีกฎหมายใหม่ต่างๆด้วยนะคะว่าเอ่อถ้าเกิดคุณเอารูปใครไปใช้เอาชื่อใครไปใช้เนี่ยควรจะขออนุญาตก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็มีกฎหมายข้อนั้นเกิดขึ้นด้วยค่ะ
ต่างๆนานา ครับเอามาอีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนตกใจมากเมื่อวานที่คุณบุ๋มสัมภาษณ์ไป คุณบอกว่าคุณอาจจะลงสสเพื่อให้สสบางคนเนี่ยได้เห็นว่าการทำงานของสน้ำดีเนี่ยเป็นยังไง จะลงจริงไหม
ไม่จริงค่ะ
อุ้ย แล้วมันคืออะไรที่คุณพูดไปอ่ะ
<laughs> มันมันบอกว่าถ้ามีโอกาสใช้คำนี้นะ
อ่ะผม เดี๋ยวคุณบุ๋มนะผมขออนุญาตเอาขอขอฟังก่อนผมขอฟังก่อน
ฟังฟังย้อนย้อนฟังคำผมไปนะ ไปฟังไปฟังใหม่ไปฟัง
อ่ะเอามามามาก่อนมาก่อน
ดังนั้น วันนี้นะหมูมีแรงบันดาลใจใหม่รู้ไหมอะไร ถ้ามีโอกาส บุ๋มจะไปเป็นสส แล้วบุ๋มจะไปทำให้เขาดูว่าสสที่ดีควรทำตัวยังไง ขอบคุณสำหรับแรงบันดาลใจที่เขาทำให้บุ๋มเปลี่ยนที่ผ่านมาบุ๋มปฏิเสธมาโดยตลอดว่าฉันจะไม่ยุ่งแม้ว่าที่ เนี่ย
นี่
เห็นปะ ถ้ามีโอกาส
อืม
แต่เพียงแต่ว่า ถ้าการเมืองยังเป็นอย่างนี้ บุ๋มไม่ยุ่งนะบุ๋มขออยู่อย่างเงี้ยเพราะว่าณทุกวันนี้เนี่ยบุ๋มว่าบุ๋มก็ทำงานเพื่อประชาชนได้มากแล้ว
ครับ
มากโดยที่บุ๋มไม่ต้องไปโดนเปลืองตัวโดนด่า ในเรื่องของเงาของการเมืองหรืออะไรก็ตามแล้วก็สามารถทำงานเป็นองค์กรอิสระที่ที่เป็นนางงามสวยๆของดิฉันได้ช่วยเหลือเด็กช่วยเหลือผู้หญิงลงพื้นที่ทำนู่นทำนี่ได้โดยสบายใจ
อืม อืม
ดังนั้นดังนั้นบุ๋มมามองตรงนี้ว่าคือใช้คำว่าถ้ามีโอกาสจริงๆคำพูดนั้นเพื่อเป็นการ ติงเข้าไปว่า หน้าที่ของสสคืออะไร
อืม
คุณได้รับเลือกจากประชาชนคุณควรที่จะมานั่งใส่ใจความเป็นอยู่ปากท้องของพี่น้องประชาชนพัฒนาพื้นที่ของคุณน่าจะดีกว่ามานั่งใส่ใจว่าดิฉันมีผัวกี่คน
อืม
มันไม่ได้ประโยชน์อะไรกับประชาชนเลยคุณ
ครับคุณบุ๋มทำงานอยู่ในวงการเมืองมานานหรือยัง
จริงๆแล้วขาหนึ่งขาหนึ่งของบุ๋มขาหนึ่งของบุ๋มเนี่ยอยู่ในวงการการเมืองมานานมากแล้วนะ
อือฮึ
ตั้งแต่ ตั้งแต่สมัยถ้าเกิดพูดถึงสมัยเลยนะคะสมัยท่านทักษิณเนี่ยบุ๋มเป็นผู้ชำนาญการคณะกรรมาธิการเศรษฐกิจการพาณิชย์และอุตสาหกรรมของวุฒิสภา
ครับ
เคยบินไปทำงานที่ออสเตรเลียนิวซีแลนด์มาแล้วด้วย
อืม
นะคะมาถึงสมัยท่านอภิสิทธิ์
อืม
บุ๋มเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์เลยนะ
ครับ
บินไปทำงานอยู่ที่อเมริกาใต้นะคะคุยงานเรื่องไบโอดีเซล
อืม ครับ
มาถึงสมัยท่านประยุทธ์บุ๋มก็มาอยู่ในคณะกรรมาธิการนะคะเป็นที่ปรึกษาตรงนี้เพราะเป็นเกี่ยวกับกฎหมายข่มขืนที่บุ๋มคิดว่ามันตรงกับสายของบุ๋ม
อืม ครับ
ดังนั้นถามว่าถ้าบุ๋มใช้คำว่าการเมืองกับบุ๋มเนี่ยที่บุ๋มอยู่ตรงนั้นมาตั้งนานแล้วอะแต่ทำไมหลายต่อหลายคนไม่เคยทราบเพราะบุ๋มถือว่าบุ๋มขอใช้ความรู้ความสามารถที่บุ๋มอุตส่าห์เรียนมาตั้งขนาดนี้เนี่ย
อืม ครับ
ทำงานเพื่อประชาชนดีกว่า
อืม
และแต่ไม่ต้องมานั่งบอกว่าบุ๋มตำแหน่งอะไรเพราะมันไม่ได้ประโยชน์อะไรกับประชาชนเลย
อืมเข้าใจ
แต่บุ๋มรู้ว่าบุ๋มได้ทำอะไรพอแล้ว
อืมแต่ที่แน่ๆนะฮะคือที่คุณบุ๋มบอกว่าถ้ามีโอกาสจะลงสสแล้วก็จะทำให้ดูว่าสสที่ดีเนี่ยเป็นยังไง
อืม ค่ะ ค่ะ
เขาตอบกลับมาเลยว่า
ค่ะ
ใครอยากเห็นปนัดดานี่ลงสสเขตปรินาไหมคะอย่าหนีไปลงเขตอื่นนะคะ
ท่านสสคะ ท่านลงมาตั้งหลาย หลายสมัยขนาดนี้ท่านน่าจะทราบกฎเกณฑ์ของการลงสมัครไหมฮะ ดิฉันไปเขตคุณไม่ได้ค่ะเพราะบ้านทะเบียนบ้านดิฉันไม่ได้อยู่บ้านคุณค่ะคุณ
อุ้ย นี่ดีกว่าคุณล้านเท่ายังล้มมาแล้วแข่งกับสสปรินา เป็นไงล่ะ อ่า
เป็นเรื่องหนึ่งที่ไม่อยากแข่งกับเขาเลยนะ
อือฮึ
จริงถ้าเกิดเขามั่นใจว่าในเขตเขาพื้นที่เขา เขาชนะอยู่แล้วอ่ะมันก็ดี
คุณบุ๋มไม่บอกมาแข่งเขตบุ๋มไหม
ก็อยากให้เขามาแข่งเขตดิฉันแต่ดิฉันจะไปลงเขตไหนล่ะอยู่บางเขนเนี่ยเนาะ ฮะ เดี๋ยวสสศิระก็แบบน่าโกรธดิฉันนี่ตีโอ้ยซ้ายก็เจอขวาก็เจอ ขออยู่เงียบๆเป็นนางงามของดิฉันดีกว่า
เออไม่คุณบุ๋มเอ่อเรื่องนี้มันมีโอกาสที่มันจะยุติหรือมันจะเจอกันแล้วคุยกันได้ไหมหรือว่าคิดว่าสุดท้ายแล้วแน่นอนว่าคุณบุ๋มเดินหน้าฟ้องแน่นอนเรื่องนี้
ไอ้ฟ้องคงฟ้องสำหรับโพสต์ที่เขาโพสต์ดูถูก แล้วก็เอารูปชุดว่ายน้ำไป ทำแบบนั้นมากกว่า แต่ถ้าเกิดให้จัดการเรื่องอื่นคงไม่หรอกค่ะเพราะว่าบุ๋มคงได้แต่หวังว่าสักวันหนึ่งเขาคงจะได้ทำงานจริงจัง ของเขาสักที
ครับ
แล้วบุ๋มก็คุยกันในคณะกรรมาธิการเลยนะเราคุยกันในคณะกรรมาธิการในกลุ่มว่า บุ๋มบอกว่าณวันนี้บุ๋มแค่รู้สึกไม่ดีตรงที่อะไรที่มันเกิดขึ้นแล้วมามีชื่อเสียงของบุ๋มไปทำให้งานของคณะกรรมาธิการเกี่ยวกับเปลี่ยนแปลงกฎหมายข่มขืนอ่ะ
ครับ
มันดูมันดูมันดูไม่สดใสอ่ะ
ครับ
เออบุ๋มก็เกรงใจเขาตรงนั้นอยู่เหมือนกันบุ๋มพูดตามตรงนะคะแต่เพียงแต่ว่าทุกคนจะรู้ดีแล้วให้กำลังใจบุ๋มไปเยอะมากต้องขอบคุณขอบคุณทุกกำลังใจจริงๆที่ให้กำลังใจบุ๋มเยอะมากว่าเฮ้ยไม่เป็นไรเรายังทำงานของเราต่อไป
อืม ครับ
มีอีกหลายกฎหมายหลายข้อและหลายส่วนที่พยายามปรับเปลี่ยนอย่างเช่นเรื่องถ้าครูข่มขืนเด็กจะเป็นยังไง
ฮะ
อ่าในอนาคตคือเราพยายามป้องกันไม่ให้มันเกิดอ่ะเพราะถ้าเกิดเกิดคดีข่มขืนเนี่ยนั่นหมายถึงว่ามันเกิดเรื่องไปแล้วไง
ครับ
เออหรือว่าจะเป็นเรื่องของฉีดให้ฝ่อมันจะทำได้ไหมบุ๋มกำลังต้องทำไปทำเข้าไปทำวิจัยที่ราชทัณฑ์อยู่
อืม
คือมันเป็นการมันมันยังมีโปรเจกต์อะไรที่ต้องทำอีกเยอะแยะมากมาย เอาบุ๋มขอเอาพลังของบุ๋ม มาลงตรงนี้ดีกว่า
โอเค
แค่นั้นเอง
คุณบุ๋ม คุณมีโอกาสที่จะคุยกับเขาในฐานะแขกรับเชิญของรายการคุณอีกไหม
บุ๋มเชิญเขาอยู่นะ
ให้มา
กรุณามาเถอะค่ะ
เออเอาสิแม่ฟาดไหมล่ะ
กระพริบตาขอร้อง
<laughs> แล้วคุณบุ๋มครับเออมันมีกรณีที่เอ่อเรื่องที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แฟนคลับของคุณเองอ่ะอย่างน้องแคนดี้เองเนี่ยนะฮะแกก็ไปเหมือนแบบ support แม่บุ๋ม
ค่ะค่ะ
ก็จะไปลงบอกว่าเอ่อสสท่านนั้นอย่าไป บริจาคร่างกายนะเดี๋ยวหมอจะไม่เจอสมองหรืออะไรอย่างเงี้ย
มีมีแฟนคลับอีกหลายกลุ่มเลยค่ะที่แบบไม่ใช่แฟนคลับบุ๋มก็มี
อืม
นะคะแต่คือด้วยด้วยมุมมองของเขาว่าเขาอาจจะรู้สึกว่าอะไรที่คือสิ่งที่ถูกต้องอะไรคือสิ่งที่ไม่ถูกต้อง คอมเมนต์ต่างๆเกิดขึ้นได้ค่ะแต่บางทีบุ๋มเองยังไงก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจดีกว่านะคะที่ให้มากับบุ๋มเยอะแยะมากมายเป็นพันๆข้อความยังไม่สามารถอ่านได้แต่ขอบคุณจริงๆค่ะ
ครับ ครับผมสุดท้ายอยากพูดอะไรอยากบอกอะไรสสปารีณาครับเชิญครับ
ทำงานของคุณเถอะค่ะ เรื่องส่วนตัวดิฉันดิฉันจัดการได้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณบุ๋มครับ เอาละฮะก็นี่คือเป็นคุณบุ๋มบอกคุณบุ๋มไม่ได้ฟาดนะฮะถ้าฟาดจะยิ่งกว่านี้
ค่ะถ้าฟาดเนี่ยเวลามีผู้ไล่ข่มขืนเนี่ยอันนั้นฟาดจริง
นะครับ นะครับแต่ก็ยืนยันนะครับว่าสำหรับกรณีของคดีข่มขืนวันนี้เป็นอาญาไหมเป็นแต่ไม่ได้โทษประหารแต่ถ้าเกิดว่าข่มขืนแล้วฆ่าอันนี้โทษประหารอันนี้คือต้องแยกสองมุมนี้ให้ถูก
ใช่ ใช่ ถามดิฉันได้ทำมาตั้งแต่ปีห้าเจ็ดสู้มาขนาดนี้แล้วถามได้ทุกข้อค่ะ
วันนี้ขอบคุณอีกครั้งครับคุณบุ๋มครับ
ขอบคุณค่ะ